ครับ อ้าว อันดาเร็ว สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ พูดด้วย
สวัสดีครับ
อืม วันนี้อันดาจะไปซื้อของนะครับ ไปกับพ่อแม่ลูกนะครับ ก็ อันดาจะไปซื้ออะไรมั้ง ซื้อ ซื้อผักไหม ผัก ผักแล้วอะไรอีก ผักแล้ว
ข้าว
ข้าว แล้วอะไรอีกลูก
ข้าวกู
อืม
ผัก
แล้วอะไร ปลา
ผัก
ปลา อันดา อันดากินปลาไหมครับ
เค
อืม ก็เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปที่ Max Valu นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนนะครับ ว่าเราจะไปกินข้าวไหมวันนี้ ถ้ากินข้าวเดี๋ยวเก็บบรรยากาศมาฝากนะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันครับอันดาก็มาถึงแล้วนะครับ อ่า อันดาไปไปให้เลือกซื้อของ อ่า ผักอันดากินเหรอครับ อันนี้อะไรลูก อันนี้เห็ด เห็ดไม่กินหรอก เดี๋ยวไปดูที่แม่ซื้ออะไรไปดูแม่ อ่า เข็น เห็นหรอก เข็นไปไหนหรอก อืม อืม <laughs> แม่ แม่ซื้อแล้วลูก แม่หยิบแล้วลูก อืม แม่นะครับ แม่ซื้อแล้ว แม่หยิบแล้วลูก ไม่เป็นไร อันดาเข็นอย่างเดียวพอลูก อืม อันดาไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อืมไม่เอาลูก ไม่เอา อันนี้คืออะไร ไข่ อันนี้ไม่เอาลูก
เมา
เออ อันนี้มัน อันนี้มันฝรั่ง อันนี้มันเทศ อันนี้มันเทศ อันนี้มันฝรั่งนะ เออ ดูพี่เขาเถอะ อืม นั่นไม่เอา อันนี้ไข่ ไข่ไก่ เข็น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  แม่อยู่ไหนแล้ว แม่อยู่ไหนแล้วอันนี้ไม่เอาลูกยังไม่เอา ยังไม่เอาลูก เดี๋ยวเราค่อยมาเอาทีหลังนะไป อืม เดี๋ยวเลิกซื้อเลยนะครับเดี๋ยวเลิกซื้อกัน นะครับไม่ได้ลูก อันนี้ไม่ใช่ ปลานี่ปลานี้ปลานี้ปลาสดๆเลยเนี่ย นายเห็นไหมปลาสดๆเลยเนี่ย อันนี้หมู อันนี้หมูลูก นี่ไงปลานะนี่ไงปลาที่ดากินเนี่ย ปลาแซลมอนเดี๋ยวพ่อจับก่อนอึ๊บอ่ะ อ่ะดูนะเดี๋ยวพ่ออุ้มให้ให้ดู อึ๊บ อ่านี่ นี่ อึ๊บเห็นไหม เห็นไหมพา ไปไปหาแม่ น้ำตาลน้ำตาลยายยังมีอยู่ยายยังมีอยู่ลูก นะไม่เอาลูกซอสก็ยังมีอยู่ ไปไปไป ไปไปหาไปหาแม่ อ้าวอันนี้อะไร ไก่ครับไก่ อันนี้ตับไม่เอายังไม่เอา <laughs> อันนี้เนื้อ เนื้อเราไม่กินหรอก <laughs>
สะโพกหมู สะโพกหมูบดกับหมูสับก็เหมือนกันเนาะ
ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน ได้เข็นมาหาพ่อเร็ว ไม่เอาลูกไม่เอา อ่ะ อ่ะยกข้าวมาหนึ่งถุงครับ เจ็บไหม
มัม มาขาเดิน มามาค่ะ ได้เด้อ
ฮะ
มา
ไม่เอาไม่มีหลอด
ขาได้เด้อ
อ่า นมเดี๋ยวเราไปซื้อเซเว่นเดี๋ยวเราไปซื้อเซเว่น
คนนี้
ซื้อนี้ไม่ได้ไม่ใช่นมของดาหรอกอันนี้ไม่ใช่นมของดา
น้ำ
ไม่ใช่หรอก
น้ำ
ไม่ใช่ของอันดาหรอก
น้ำ
นี่ครับอ่าเมื่อกี้เราก็ไปเดินอ่าแมคโครลูกันมานะครับเราก็เหนื่อยเราก็มา นมเมจิกข้างในครับว่า
อร่อยไหมครับ
เพิ่มพลังให้กับน้องอันดานะครับ
อร่อยไหมคะน้องนะ
อันนี้ก็ไม่ไม่ได้มีโฆษณาเข้ามานะครับแค่อยากจะกินเฉยๆนะครับ แต่ถ้าติดต่อมาก็ได้นะครับแต่ตอนนี้ยอดคนดูห้าสิบคนแล้วครับ ยอดคนติดตามห้าสิบคนแล้วครับเมื่อไหร่จะมาถึง ร้อยคนก็มาลองติดตามดูนะครับ น้องอันดากินอร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับลูก โหอร่อยอร่อยไหมครับบอกหน่อยอันดา
ไม่เอาตอบกันตอบกัน
อันดาตอบก่อนอร่อยไหมอร่อยไหมครับ
อร่อยไหมครับ ตอบว่า
พูดว่าอร่อย
Ada.
เอออ่าอ่ะ
ครับ
อืม นี่อันดาอร่อยจนหยุดไม่อยู่เลยนะครับอันดาก็กินตลอดนะครับ อ่ะโอเคแค่นี้ก่อนครับ จากที่เราเติมพลังด้วย นมนะครับ พ่อแม่กินหมดแล้วเหลืออันดาคนหนึ่งครับที่ยังกินไม่หมด ก็ช้อปปิ้งมาก็เหนื่อยนะครับก็กินนิดหน่อยครับเติมพลัง ด้วยเมจิกพาสเจอร์ไลท์นะครับ อ่าอันนี้ก็ไม่ได้โฆษณานะครับก็ แค่อันดากินเป็นประจำนะครับ ก็ง่ายสะดวกครับ ดูดดูดแป๊บเดียวก็หมดนะครับ หมดยังครับอันดา อ่ากำลังดูดอยู่นะครับหมดยังครับ อ่า โอเค เดี๋ยวเรากลับกันนะครับไปดูว่าเดี๋ยวเรามีกิจกรรมอะไรต่อนะครับ ก็จะขอเดินทางกลับเลยนะครับ